อ่านเขียน eeprom โดย Memory ไว้ในเครื่องนะครับ มันจะมี blank read ให้เราบันทึกไว้ในเครื่องนี้ได้ 12 blank นะครับ อย่างเช่นการ์ดใบนี้เดี๋ยวผมจะลอง read ดูก่อนนะเนี่ย การ์ดใบนี้ก็คือมันเขียน eeprom ไว้เป็น T17 นะครับ เราสามารถกดเข้าไปดูในรายการ คือในเครื่องนี้มันจะมีมาให้แล้วก็คือ T17 T17E และ S17 พัดนะครับ อย่างเช่นผมจะเอา หมายเลข 8 นี้เป็น อ่านจากการ์ดใบนี้มาเก็บไว้ในหมายเลข 8 นะครับ เราก็ต้องกด enter เข้าไปนะครับ ตอนนี้ในหมายเลข 8 นี้ไม่มี Data นะครับเดี๋ยวผมจะ read เข้ามาเก็บไว้ในนี้ก่อน พอ read เก็บไว้ในนี้มันจะเป็น Data โอเคนะครับ กดปุ่มนี้เพื่อเปลี่ยนชื่อนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น T17 ก็แล้วกัน แล้วกดไว้นะครับ ไว้ แล้วมันจะถามว่าจะไว้ไปที่ไหนนะครับ ไว้ไปที่ tester หรือไว้ไปที่ hashboard ไว้ไปที่ tester นะครับ เมื่อกี้ผมทำ หมายเลข 8 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดเครื่องเปิดใหม่ดู แล้วก็กดไปที่ eeprom นะครับ กดเข้าที่รายการ แล้วก็ไปดูหมายเลข 8 นะครับ หมายเลข 8 จะมี T17 ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ เรา enter เข้าไปดู มันจะเป็น Data OK ก็คือ Data eeprom ของตัวนี้มันอยู่ในหมายเลข 8 แล้ว เราเพื่อจะเอาไปใส่ อาจจะเอาค่า eeprom ของการ์ดใบนี้ไปใส่ที่ การ์ดใบอื่นนะครับ เพื่อให้ขุดได้สลับการ์ดได้ เราจะลองไว้ไปที่ การ์ดดูครับ เอาค่าที่อยู่ใน ตัว tester ตัวนี้ไป บันทึกลงใน eeprom ของการ์ดนะครับ แล้วก็กดที่ไว้ตรงนี้นะครับเนี่ยลูกศรชี้ลงกดปุ่ม 1 ครั้งแล้วก็ hashboard กด hashboard ไว้ success โอเค ตอนนี้มันไว้ค่าที่เราเซฟเก็บไว้ในนี้ไปที่ hashboard นี้แล้ว อย่างเช่นเราจะไป ใช้กับการ์ดใบอื่นนะครับ เราก็แค่ถอดอันนี้ไปเสียบกับการ์ดใบอื่นแล้วก็กดไว้ลง โดยค่านี้มันจะจดจำอยู่ในเครื่องตลอดนะครับ ถ้าอยากให้มัน เซฟทับ ก็แค่ไปกด read นะครับ กด read เพื่อให้มัน Data มาอยู่ที่เดิมเพื่อแทนที่นะครับ แล้วก็กด ไว้ to tester เพื่อทับลงไป แค่นี้ก็เสร็จครับ เนี่ยตรงนี้ปุ่มเปลี่ยนชื่อ กรณีเราเปลี่ยนชื่อสมมุติเราเปลี่ยนชื่อเป็น T17E เนี่ยหมายเลข 8 ก็เป็น T17E เราปิดเครื่องเปิดใหม่ หมายเลข 8 ก็จะกลายเป็น T17E นะครับ T17E โอเคครับ